Reaction เห็นบัตรประชาชนตัวเองครั้งแรก
Pony Pam มาแล้วค่ะ
วันนี้หม่ามีพาน้องแพมมาถ่ายบัตรประชาชนครั้งแรกค่ะ เจ็ดขวบแล้ว
เย
นี่หม่ามีโชว์ชุด
้
โชว์ชุดมาทำบัตรประชาชนวันนี้ก่อน ติ้ง น่ารักไหมล่ะ คือหม่ามีได้ไอเดียค่ะว่า เอ้ย ถ้าเราถ่ายบันทึกเก็บไว้ว่าช่วงนี้เขาฮิตชุดโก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 วากันมันก็น่ารักดีนะคะ ก็เลยชวนน้องแพมใส่ชุดโกโกวามาถ่ายเนาะแพมจะได้รู้ว่าตอนเขาเจ็ดขวบเนี่ยชุดโกโกวามันฮิตมากเลยนะ แล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่พาน้องมาทำบัตรประชาชนครั้งแรกนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ก็คือบัตรประชาชนคุณแม่ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านน้อง สำเนาสูติบัตรน้องนะคะ แค่นั้นเอง แล้วก็ทำครั้งแรกไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มีค่าซองแค่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มาเราทำกันที่สุรินทร์นะคะ ก็คนน้อยแป๊บเดียวเสร็จค่ะ
มาจริงๆ
ทีนี้น้องแพมถ่ายมาแล้ว ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นตัวเองนะ อ่ะ หม่ามีให้ดูค่ะ ลองดูสิ Reaction เห็นบัตรประชาชนตัวเองครั้งแรกไหมคะ ไหนนี่ น่ารักไหมล่ะ
อาบะ
ไหนดูสิ
ทางอะไรแค่สีชมพู
อืม ไหนมาม่าดูสิอ่าน่ารักนะ มากเลยสีสันสดใส
มาม่าถือแบบบังหมดเลย
โอเค ต้องปิดข้อมูลสิคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ เนาะโอ้คิดถูกจริงๆที่ใส่ชุดโกโกวามาถ่ายนะคะ สีสันสดใสถ่ายออกมาแล้วสวยดี อ่า
น่ารักถึงแม้มันจะเห็นแค่นี้ก็ตาม
<laughs>